Yo yo what's up สวัสดีครับผม สวัสดีวัยรุ่น แซด สี่ ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาทำการทดลองกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวของบัตร sup นะหลายคนก็แบบพี่ฮะ บัตร sup หน่อยฮะพี่หนึ่งชั่วโมงอะพี่มันจะเป็นยังไงบ้างครับผมจริง คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้บัตร sup แพงมาก นะครับบัตร sup แพงแบบแพงจัดเลยครับผม ตอนแรกเนี่ยมันมีราคาที่แบบ สิบเจ็ด สิบแปด เค จริงปะหรือไม่ก็เออ สิบเอ็ด สิบสอง เค ทีเนี้ยราคาวิ่งขึ้นมาเป็น สิบแปด สิบเก้า ราคาแบบบัตร sup คือแบบเวอร์มากครับ แล้วก็ตอนนี้บัตรโรสราคาเริ่มดีดตัวเลยครับ ผมแปลกมากนะ เฮ้ยทำไมบัตรดันราคาดีดตัวจังวะ ตอนที่ผมอัดคลิปอ่ะเออเมื่อเมื่อที่ผมลงไปตอนเย็นอ่ะ บัตรโรสน่ะราคาประมาณ สี่ ห้า เค ทุกคน ราคาแบบน่ารักมากครับ จริง ตอนนี้ราคาบัตรเอ่อฮาริมก็ราคาดีดตัวขึ้นมานะครับ เป็น ห้า เค จะไป หก เค แล้วผมก็ยังตกใจเหมือนกันเลยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมากับบัตรดันดีนะที่ผมซื้อบัตรดันดองไว้ทันนะครับ ก็ซื้อโรสซารี่มา สองพัน กว่าใบนะครับผมแล้วก็ฮาริมมา หนึ่งพันหกร้อย ใบนะครับ ซึ่งราคา สอง บัตรเนี้ยแพงมากนะผมแพงจริงนะครับสองบัตรเนี้ยจะเริ่มราคาไม่ make sense ตอนที่บัตรมันวิ่งไป แปด เค แล้วจะไม่ make sense แล้วครับ ก็จะถูกลงประมาณเออก็จะแบบแพงมากๆนะผม ตอนนี้ผมว่าตัวของบัตรโรสกับบัตรฮาริมอะถ้าราคาประมาณนี้น่าซื้ออยู่นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทดลองลงในเรื่องของ ตัวดัดบัตดัด sup เอ่อ sup แล้วกันนะครับว่า หนึ่ง ชั่วโมงเราจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมซึ่งแต่ละตัวผมแทบไม่มี M เลยนะครับเพื่อนๆโอเคมาลองดูกันนะครับอืมอันนี้ผมจะเป็นการสแปมแบบลงดีก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ตัวของ mana ผมมันเต็มนะครับเพราะว่าเท่าที่รู้ trick มาเออคือด่านแรกเนี่ยเราห้ามที่จะ E เลยนะผมเราต้องแบบเหมือนเก็บเก็บ mana ครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเป็นไอตัวของด่านอ้วนๆไอบอสอ้วนนะครับผมไออะไรนะไอที่มันเป็นเสียเสียหน่อยทรงเสียหน่อยอันนั้นอ่ะน่ารำคาญครับผมก็ E เลยนะครับผมแต่ถ้าใครที่เล่นซูโม่จะได้เปรียบนะครับอ่ะอย่างเนี้ย E เลยนะผมไม่งั้นเนี่ยโหเสียเวลากับด่านนี้มากนะครับผมอย่าไปหาลงดีสแปมมันเดอร์ไม่ไม่ไหวว่ะถ้าเล่นซูโม่พอได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเล่นสายอื่นเนี่ย ถ้าไม่รู้ trick ไม่รู้อะไรต่างๆเนี่ยผมว่ายากหน่อยนะผมอันนี้ ถ้าใครที่ mana เก้า เค จะดีมากครับอ่ะด่านแรกนี่พยายามแบบสแปมในเรื่องของเอ่อตัวของลงดีเยอะๆนะครับผมด่านแรกสแปมลงดีแล้วก็เก็บ mana ให้ครบนะครับด่านสองด่านสาม E เลยนะผมด่านสี่ด่านห้าเนี่ยก็ค่อยๆเดินมาแบบนี้ แล้วก็แบบตัดขามันไปเรื่อยๆครับอ่ะประมาณนี้ครับเราจะได้ mana เต็มหลอดพอดีแล้วก็จะไป E ตัวของเอ่อเขาเรียกอะไรนะเราจะไป E ตัวของไอ้ด่านเสียนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมประมาณนี้อืม ด่านเสีย <laughs> เรียกเสียเลยด่านเสียนะครับแล้วเราก็สแปม ลงดีแบบนี้ครับนี่เห็นไหมจบแล้วนะครับ โอเคอันนี้ delay นิดนึงนะครับผมปึ๊บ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  แล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งแล้ววิ่งอืมตอนนี้บัตร sup ราคาแบบน่ากลัวจัดนะครับผมอ่ะ mana เราจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับเพื่อนๆจิ๊บแล้วเราก็เดินมาแบบนี้ครับปึ๊บ พักแล้วก็ E ปึ้มนะครับมันจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งพอดีครับให้เราเก็บของครับเราเน้นเก็บของครับไม่ต้องเน้นทำรอบก็ได้ครับเพราะเราไม่ได้เปิดคูณเซนนะครับเราเน้นแบบเอ่อเหมือนกับเก็บของมากกว่านะครับผมจริงอืมประมาณนี้ <coughs> เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ step การลง sup จริงๆด่านเนี้ยเราสามารถที่จะเดินไปแล้วลงลง D ได้หรือจะ E ก็ได้เหมือนกันนะครับผม <coughs> อันนี้ผมเลือกที่จะ E เลยแล้วกันนะครับ จริงๆเราสามารถที่จะลง D ได้นะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับ อืม เราสามารถที่จะเลือกแบบเออลง D ได้นะ ลง D เสร็จปั๊บก็มันจะได้ mana เพิ่มนะครับผม ใครที่ mana เก้าเค จะได้เปรียบมากๆนะครับ ในการลง sup นะครับ อืม ก็เดินมาแบบนี้ก็ E ปื๊บอย่างนี้ครับ สบายครับ อืมข้อดีของลิงก็คือแบบมันสามารถที่จะ เออเขาเรียกไงนะ มันสามารถที่จะเก็บ มันสามารถที่จะ E แล้วมันจะรวบ monster ไว้ได้ครับผม แต่ว่าถ้าใครที่เล่น Forest จะดีกว่านะครับ เพราะว่า Forest จะเป็นแบบการ E ดักทางแบบการแบบเก็บ mana ปั๊บแล้วก็ E ไปเลยครับ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ ด่านนี้ก็ลง D ครับผม สแปมลง D ครับ อืม ด่านนี้ก็สแปมลง D ครับ แล้วก็เข้าไป E ตอนด่านที่ เอ่อ มันเป็นตัวของไอ้แซมโบ้ครับ แซมโบ้เนี่ยปวดหัวมากนะผมจริงไม่ไหวจะเคลียร์จริงครับ อันนี้คือ E ได้เลยนะครับผมจริง เวลามันจะไม่ได้เร็วมากครับ เวลามันก็จะประมาณนาทีครึ่งนะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครที่แบบ perfect perfect หน่อยนะผมประมาณนี้เห็นไหมโอ้โหบอกเลยครับใบบวก drop ยากมากนะผมใบบวก drop ยาก drop ยากจัดนะเออใบบวก drop ยากจัดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการลงที่ไม่ได้เปลือง mana นะครับเน้นนะครับ ไม่ได้เปลือง mana มากนะผมจริง อืม ก็แบบนี้ลง D หรือไม่ก็ E ไปเลยครับผม อุ้ยอันนี้ผม E ผิด ผมต้องหันหันหน้าไปข้างบนนะครับผมจริง เมื่อกี้ผม E ผิดนะครับ อืม หันหน้าไปข้างบนจึ๊บเมื่อกี้ถ้าหันหน้าไปข้างบนเราจะโดนหมดเลยนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็เก็บของไปฮะ ชิวๆครับ เพราะเราไม่ได้เปิดคูณเซม เวลาทำรอบก็จะอยู่เฉลี่ยประมาณ สิบสาม สิบสี่ รอบประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แต่ว่าถ้าใครที่ทำรอบหน่อยก็อาจจะต้องมีการเพิ่ม mana หนึ่งถึงสอง ขวดต่อด่านนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะอืม อันนี้ก็จะชิวๆนะครับผมลงด่านหนึ่งก็ประมาณสองนาทีอย่างเงี้ยเออนิดๆนะครับผมอืม จึ๊บอย่างเงี้ย ผลักแล้วก็ E เลยครับผมพึ่มนะครับผมตายฮะ ประมาณนี้แล้วก็เพิ่มมันจะอยู่ประมาณสองนาทีนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับไม่ ไม่หลุดนี้ครับประมาณสองนาทีประมาณถ้าเร็วสุดแบบ perfect เลยจริงๆอ่ะถ้าแบบไม่ไม่ไม่เพิ่มยาเลยนะจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิครับประมาณนี้หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิแล้วก็ตัวของการลง sup นะครับมันจะได้รอบละประมาณ ห้าพัน เนาะรอบละประมาณ ห้าพัน เซนก็ถ้าลงสี่ตัวก็รอบละ สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่น กว่าในที่เนี้ยนะครับเราสามารถที่จะถ้าบัตรราคา สิบแปด เค นะครับเราก็จะได้กำไรต่อรอบประมาณ สอง เค กว่าๆนะครับผมถ้าตีจากค่าดันนะถ้าได้เก็บเงินนู่นนั่นนี่ประมาณ สาม เค สี่ เค ได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เรียกได้ว่าบัตร sup ตอนนี้ถามว่าคุ้มมากไหมก็ไม่ได้คุ้มเท่ารถอะครับถ้าถ้าพูดตรงๆไม่ได้คุ้มเท่ารถรถกำไรจะเยอะกว่านะครับรถกำไรจะเยอะกว่านะครับแต่ว่าบัตร sup เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะสังเกตนะเมื่อกี้ผมลง sup มาไม่มีในเรื่องของใบบวกแม้แต่ใบเดียวเลยครับเพื่อนๆจริงอืม ไม่มีในเรื่องของใบบวกเลยจริงๆนะผมประมาณนี้ <coughs> โอเค ก็ในหนึ่งชั่วโมงนี้ผมพูดตรงๆว่าก็ถ้าไม่ได้ใบบวกเลยก็จะงอมงอม <laughs> งอมงอมหน่อยนะฮะประมาณนั้นละกันเนาะเออก็จะแบบเออเออหน่อยแบบเออกูมาทำอะไรตรงนี้วะอะไรเงี้ยประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองคบกันว่าเออลองไปลงดูกันว่าถ้าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราจะได้กี่ เอ็ม กี่บาทอะไรยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันนะครับ เอาละครับผมก็ทำการลงตัวของซับเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเออตัวของซับเนี่ยครบหนึ่งชั่วโมงเราได้กี่ M อะไรยังไงบ้างนะครับผมต้องบอกก่อนว่าซับเงินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับไม่ไม่แย่เลยนะครับทุกคนจริงอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของ before after แล้วกันนะครับว่าตอนแรกผมมีเงินเท่าไหร่อ่ะตอนแรกผมมีเงินนะครับจริงๆตัวหลักเนี่ยผมมีเงินอ่าตอนแรกเนี่ยจะเห็นภาพรวมเป็นสี่เอ่อ หกจุดสี่ จริงป่ะแต่ว่าวันไปซื้อของมาไปซื้อพวกบัตรกันมาก็จะเหลือประมาณเอ่อหนึ่งจุดเออ หกจุดหนึ่ง นะครับประมาณ หกจุดหนึ่ง นะครับผมก็แล้วที่เหลือจะเหลือตัวละประมาณนี้นิดเดียวครับผม สามพัน เซนบ้าง ห้าพัน เซนบ้าง หนึ่งพัน เซนบ้างนะครับผมแต่มาดูภาพรวมกันครับว่าเวลาเราลงครบสี่ตัวแล้วเราได้ M เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับผมอ่ะอย่างตัวหลักนะครับเดี๋ยวยกเคสเป็นตัวหลักก่อนเลยละกันนะครับผมอ่ะยกเคสเป็นก่อนตัวหลักเลยแล้วกันนะครับผมอย่างตัวหลักเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันมีทั้งหมดนะครับ หกจุดหนึ่งสี่สาม อ่ะอันนี้เป็น M นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้นะครับผมก็คือผมมี M เท่าไหร่บ้างนะครับอ่ะได้ดู โอเค ตอนนี้มันมี M ทั้งหมดหกสิบสี่นะครับผมมาหกสิบสี่ลบหก สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ประมาณนี้นะครับผมเท่ากับว่าการที่เราลงตัวของ Subway นะครับถ้าเป็นตัวหลักเราเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมทำได้ทั้งหมดสิบสี่รอบนะครับจริงๆก็เกือบสิบสามเหมือนกันแต่ว่าผมก็มีการปั๊มยงปั๊มยาบ้างนะผมก็เท่ากับว่าเงินตัวหลักเราจะได้ประมาณ สองแสน กว่าเซนนะครับ สองแสนหกหมื่นแปดพัน ประมาณนี้โดยค่าประมาณแล้วกันนะครับอันนี้คือตัวหลักนะครับแล้วก็ตัวรองนะครับผมตัวรองเดี๋ยวผมให้ผมจะบวกตรงๆเข้าไปเลยแล้วกันนะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้หักเยอะนะเอาเป็นค่าประมาณเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ เอาเป็นค่าประมาณนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็บวกด้วยนะครับผมจำนวนของเซนแต่ละตัวกันนะครับผมสอง หนึ่ง สอง หกบวกสอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปดบวกสอง หนึ่ง สาม ห้า แปด ห้าโอเค ถ้าลงซับนะครับเน้นนะครับอันนี้คือเงินจากการลงซับทั้งหมดสี่ตัวเฉลี่ยนะครับโดยค่าประมาณน่ะจะอยู่ประมาณ เก้าแสน จะอยู่ประมาณ เก้าแสน เซนประมาณนี้โดยค่าประมาณนะกันนะครับผมทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาทำการนะครับบวกในเรื่องของของต่างๆที่เราได้แล้วกันเนาะว่าได้อะไรมาบ้างประมาณไหนนะครับผมซึ่งบอกก่อนนะครับว่าการลงตัวของซับเองครับผมได้ของขอบฟ้าขอบเขียวค่อนข้างเยอะอย่างของขอบฟ้าเนี่ยก็ผมตีให้ประมาณโดยค่าประมาณนะครับโดยค่าเฉลี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ต่อหนึ่งตัว สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน แล้วกันเนาะอ่ะก็ประมาณสักอย่างละ สามหมื่น แล้วกันจะได้คิดง่ายๆนะผมอ่ะก็บวกไปอีก หนึ่งแสนสองหมื่น เซนนะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น เซนเพราะว่ามันมีสี่ตัวตัวละ สามหมื่น ก็ประมาณอ่ะแสนสองใช่ปะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใบบวก ใบบวกได้มาสิบใบครับผมในบวกใบบวกเนี่ยได้มาสิบใบก็ตอนนี้ใบละหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์อ่ะก็มันจะตกอยู่เฉลี่ยประมาณใบละประมาณ สิบแปดจุดห้า เค นะครับเพราะว่าราคานอกที่ผมขายตอนนี้ก็ออกอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือต้นทุนทั้งหมดของเอออันนี้คือตัวของ เงินทั้งหมดนะครับผมรายได้ทั้งหมดของการลง Subway นะครับรวมใบบวกแล้วรวมของขอบฟ้าขอบเขียวต่างๆแล้วรวมของต่างๆผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เอ็ม แต่ทีเนี้ยเรามาหักต้นทุนกันไหมว่าต้นทุนของเรามีอะไรบ้างต้นทุนของเรามีแค่หัวใจนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของอาบัตรจริงๆหัวใจแทบไม่ต้องหักเลยครับเพราะว่าระหว่างด่านเนี่ยหัวใจได้ค่อนข้างบ่อยนะครับตกถี่มากนะครับแล้วก็เรื่องของยาต่างๆเนี่ยแทบจะแบบตกมันมันอารมณ์เหมือนจีนเลยครับอารมณ์เหมือนจีนเลยครับแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาหักกันก่อนนะครับบัตรซับผมได้มาราคาโดยท้องประมาณเอ่อท้องตลาดโดยค่าประมาณอ่ะผมได้มาประมาณ สิบเอ็ดเค ก็จริงแต่ผมจะอิงตามตามจากท้องตลาดเลยแล้วกันนะครับผมอืม สิบแปด เค นะครับผมคูณด้วย สิบสี่ ใบครับผมบัตรซับเราลงทุนไปทั้งหมด สองแสนห้าหมื่นสองพัน ครับประมาณนี้นะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ชิปลบสี่ลบสองห้าสองศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะประมาณนี้เท่ากับว่านี่คือการลงทุนของเราครับบัตรซับเนี่ยเราได้เราโดนไปประมาณ สองแสน กว่านะครับนี่คือรายได้สุทธิของเราครับในหนึ่งชั่วโมงนะครับในการลง Subway เนี่ยเราจะได้ประมาณ เก้าร้อย เค ครับประมาณนะประมาณ เก้าร้อย เค ต้องบอกก่อนเลยว่าก็ไม่ง่าย จริงๆการการลงการลงดันซับเนี่ยไม่ง่ายเลยครับผมเพราะว่าไลฟ์วิ่งอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะยากนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็ของผมก็เดิมๆครับไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปมากครับประมาณนี้นะฮะอืมประมาณนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับก็จะอยู่เรทประมาณนี้แหละครับอืมอืมอืมผมว่าลงรถดีกว่าวะลงรถแบบแอบสบายใจกว่าเยอะนะครับ <coughs> ประมาณนี้ครับ skill ครับบวกบวกแปดนะครับแล้วก็ E บวกเก้านะผมประมาณนี้แล้วก็ฉายา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลงไปลงซับดูไหมว่าลงซับเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับเอ้ยแต่ว่าบัตรหมดแล้วพอดีนะครับผมเสียดายผมซื้อบัตรมาพอดีเป๊ะเลยนะผมทุกคนเพราะว่าบัตรซับแพงนะครับแล้วส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ด้วยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะตอนนี้บัตรจีนบัตรซับเนี่ยจะอยู่โห rate ราคาค่อนข้างแบบหนักเอาเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม see you next time นะจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ